สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มีเลขเด่นบนแม่นๆมาฝากนะคะ มา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มาดูกันนะคะ วิดีโอนี้ทำขึ้นเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากรัฐบาลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกๆคนที่เข้ามาดูมีโชคมีลาภหลับให้ได้เงินหมื่นตื่นก็ให้ได้เงินแสนเงินล้าน ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอกำลังใจจากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยนะคะ ทำเป็นแนวทางตามสูตรลอตเตอรี่นะคะ ฝากช่องเลขแม่นๆมาแชร์ด้วยนะคะ ไม่สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้นนะคะ รวมทำไว้เป็นแนวทางนะคะ เราไม่ใช่ผู้วิเศษ เราไม่รู้ว่าลอตเตอรี่จะออกอะไรนะคะ มาดูกันเลยนะคะ สูตรนี้ง่ายๆนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆจะไปทำตามหรือว่า ไม่ทำตามก็กดติดตามไว้นะคะ เดี๋ยวเวลาทำคลิปขึ้นจะได้ รู้นะคะ มาดูกันเลยนะคะ สูตรนี้เอา สิบนะคะ สิบบนนะคะ ก็คือเก้านะคะ เก้านะคะ สิบ สิบเอ็ดนะคะ เราได้เลขเด่นแล้วนะคะ แปดเก้าศูนย์หนึ่งนะคะ บนเราออกนะคะ สิบหกตุลาเราออก ศูนย์ห้าหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ศูนย์ห้าหนึ่งนะคะ มาหนึ่งนะคะ มาบนนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ศูนย์มาหลักร้อยนะคะ ถูกนะคะเพื่อนๆ มาดูต่อเลยนะคะ สิบหกตุลาท้ายรางวัลที่หนึ่งออก ศูนย์ห้าหนึ่งนะคะ เอาห้านะคะเพื่อนๆ ห้านะคะ หก เจ็ดนะคะ สี่นะคะ หนึ่งพฤศจิกาท้ายรางวัลที่หนึ่งเราออก สี่ศูนย์สี่นะคะเพื่อนๆ สี่เรามานะคะ ถูกนะคะ สี่มาร้อยมาหน่วยบนนะคะ แล้วก็มาล่างด้วยนะคะเพื่อนๆ ถูกนะคะ หนึ่งพฤศจิกาเราออก ท้ายที่ท้ายรางวัลที่หนึ่งเราออก สี่ศูนย์สี่ นะคะเพื่อนๆ ศูนย์นะคะ ก็คือสิบนะคะ สิบเอ็ด สิบสองนะคะ ศูนย์ตัวนี้หมายถึงสิบนะคะเพื่อนๆ นับถอยหลังไปก็คือเก้านะคะ สิบหกพฤศจิกาเรา ออก หกหกหนึ่งนะคะเพื่อนๆ หกหกหนึ่งนะคะ หนึ่งเรามานะคะเพื่อนๆ หนึ่งเรามาถูกนะคะ หนึ่งเรามาหน่วย หน่วยบนนะคะ ถือว่าถูกนะคะ มาดูต่อนะคะ เราเอาหกนะคะ หนึ่งธันวาเรามาดูนะคะว่าบนเราจะมา ที่เลขที่เราทำไว้จะมาหรือเปล่านะคะ หก เจ็ด แปด นะคะ ห้า นะคะ หนึ่งธันวานะคะเพื่อนๆ หนึ่งธันวาหกสิบสามนะคะ เรามารอผลนะคะ อุ้ย ขอโทษทีค่ะเพื่อนๆ ต้องเปิดพัดลมค่ะ <laughs> ร้อนมากนะคะ รอผลนะคะเพื่อนๆ ไม่แน่นะคะ หกอาจจะยังอยู่ หรือหกอาจจะลงล่างนะคะ ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ มาดูกันนะคะว่าหนึ่งธันวาเลขเด่นบนของเรา ห้า หก เจ็ด แปด จะมีตัวไหนมานะคะ ขอให้เพื่อนทุกคนที่เข้ามาดูเข้ามาชมนะคะ มีโชคมีลาภจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ขอให้ได้ถูกลอตเตอรี่ได้เงินหมื่นเงินแสนกลับบ้านปีใหม่กันนะคะ ขอให้เพื่อนทุกคนเฮงๆรวยๆนะคะ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนนะคะ เป็นกำลังใจให้กันละกันนะคะ เด่นบนเรานะคะ ตัวนี้สูตรนี้คือเด่นบนนะคะ เด่นบนนะคะ มาดูนะคะว่าสิบ หนึ่งตุลานะคะ เอ้ยหนึ่งธันวาเราจะมาไหมนะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอให้เพื่อนทุกคนเฮงๆรวยๆนะคะ สวัสดีค่ะ